สวัสดีครับผมบอยครับที่ปรึกษาการขายรถยนต์ฟอร์ดนะครับวันนี้นะครับบอยนำรถยนต์ Ford Ranger รุ่น XLS นะครับเกียร์ออโต้นะราคาขายอยู่ที่ 899,000 บาทนะครับเป็น 4 ประตูนะครับคันนี้นะครับมีการตกแต่งอุปกรณ์เพิ่มเติมเนี่ยต้องบอกว่าจัดเต็มมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าคันนี้นะครับบอยแต่งอะไรครับลูกค้าบ้างนะครับเชิญรับชมครับ และที่ลูกค้าเห็นอยู่นะครับต้องบอกว่าจัดชุดใหญ่มากๆเลยนะครับไปดูกันว่าแต่ละชิ้นนะครับบอยติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะครับเริ่มจากด้านบนนะครับตัวสกู๊ปนะครับคันนี้ใส่สกู๊ปทรงฟิตนะทำเป็นสีดำเงาตัดดำด้านแล้วก็ตรงแถบด้านข้างแล้วก็ตรงโลโก้นะครับ ที่เป็นรูปไม้เนี่ยทำเป็นสีแดงนะครับนี่แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวกระจังหน้านะครับใส่กระจังหน้าทรงเดียวกับแรปเตอร์เลยนะครับคันนี้ทำพิเศษนะครับ custom สีใหม่นะครับเป็นสีแดงนะครับ ตัวหนังสือเนี่ยจะเป็นสีดำตัดขอบแดงนะครับแล้วก็ตัวกระจังหน้าเนี่ยจะเล่นขอบแดงข้างบนนะครับข้างล่างนะครับแล้วก็จะมีไฟ LED 3 จุดตรงกระจังหน้าด้วยนะครับ ไฟด้านหน้านะครับเป็นไฟด้านหน้าแบบ LED นะครับตรงนี้ต้องบอกว่าจะมีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติด้วยนะครับกันชนหน้านะครับที่ทุกท่านเห็นอยู่นะครับเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นกันชนหน้าของ Hamer นะครับคันนี้ก็จะมีไฟตัดหมอกนะครับตรงกระจังหน้ามานะครับใช้ ชุดเดิมแล้วก็ตัว ไฟ หรี่ไฟเลี้ยวนะครับเพิ่มเข้ามานะครับ ใส่หูลากนะครับ สองฝั่งนะครับแล้วคันนี้พิเศษก็จะมีการแข้ง นะครับด้านล่างนะเป็นของ Hamer นะครับ ก็เรียกว่าข้างหน้าเนี่ยจัดชุดหน้าเหล็กเลยนะครับ มาดูด้านข้างกันต่อนะครับ ด้านข้างนะครับคันนี้นะครับทำการยก2นิ้วนะก็จะเปลี่ยนปีกนกกับลูกหมากกันโคลงเป็นของออปชั่นนะครับใส่ตัวโช้คเป็นของ Profender นะครับ ปรับ8ระดับนะครับมี sub tank ด้วยนะครับล้อแม็กนะครับ เป็นของ A Vampire ลายยอดนิยมนะตัว Y ก้านตัว Y นะครับซีรีส์ยางอยู่ที่33 x 12.5 R20 นะครับยางก็เป็นยาง mud terrain นะบอกว่าเน้นลุยเลยครับสำหรับลูกค้าท่านนี้ที่ติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมไปครับ sub tank ถูกซ่อนอยู่ข้างล่างแบบนี้นะครับแล้วก็ ตัว รถเนี่ยต้องบอกว่าพอทำการยกแล้วก็ใส่ชุดแต่งต้องบอกว่าหล่อมากๆเลยนะครับ ตัวรถนะครับคันนี้ติดสติ๊กเกอร์สีแดงนะครับ สีแดงลายกราฟิกต้องบอกว่าลูกค้าสามารถเลือกเพิ่มเติมได้ด้วยนะอยากติดลายแบบไหนบอกได้เลยนะครับ ฟิล์มความเข้มเป็น 60% รอบคันนะครับติดกันสาด4ชิ้นนะครับเบ้ากันรอยมือเปิดสีดำด้านนะครับตัวรถมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาให้นะครับ เปลี่ยนบันไดข้างนะครับเป็นบันไดข้างเหล็กของ Hamer นะนี่ ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับจะมี roll bar ของ Hamer นะครับ roll bar เหล็กนะ ไฟท้ายนะครับเป็นไฟท้าย LED นะครับ ที่เปลี่ยนใหม่นะครับปกติจะไม่ใช่นะอันนี้จะเป็นไฟท้าย LED เต็มระบบนะแล้วก็ฝาท้ายนะครับใส่ ฝาครอบฝาท้ายนะครับ FYD นะครับสีดำตัดขอบสีแดง แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ตัวอะคริลิกคำว่า Ranger สีแดงนะครับพิเศษเพิ่มเติมเข้าไปอีกนะครับตัว กันชนท้ายเหล็กนะครับเป็นของ Hamer นะครับก็จะมีหูลาก2ฝั่งนะครับแล้วก็ตัวของตุ้มบอลลากด้วยนะครับ คันนี้ก็จะมีติดกล้องบันทึกหน้าหลังนะก็จะเพิ่มตัวกล้องที่ใครอยู่ตรงนี้นะ นะครับอันนี้คือชุดแต่งที่บอยทำการติดตั้งให้กับลูกค้านะครับก็ต้องบอกว่าถ้าลูกค้านะครับท่านไหนที่กำลังมองหารถยนต์ฟอร์ดถ้าอยากแต่งเท่ๆแบบนี้นะครับสามารถติดต่อบอยได้เลยนะครับเบอร์โทรศัพท์ 0863232518 นะครับหรือว่า add ID ไลน์ตามเบอร์โทรได้เลยนะครับวันนี้บอยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้บอยทำคลิปต่อๆไปด้วยนะวันนี้บอยขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ